สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายเนาะ ตอนนี้บ่าวแก้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง เดินทางกับรถคู่ใจนี่แหละพี่น้อง มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละ แวะพักที่ปั๊มน้ำมันหลักสามสิบห้าเนาะ มาได้ครึ่งทางแล้ว ขี่รถมากับลมแห้งแห้ง ไปคอยขี่ ขี่แห้งก็จนสิปลิว พอมันลมอะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันเป็นลมๆหนาวๆ ใจหนึ่งก็อยากเมื่อแน่บ่ได้อยากเมื่อแน่ แต่ก็จำเป็นได้เมื่อ เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้เมื่อคิดฮอดพ่อนี่เนาะ ให้มาจอบอีพ่อแน่ แล้วก็เอาเครื่องมาให้นางอันอำมาลากากีแน่พี่น้องเอ้ย เด้ นางขึ้นมาสวรรค์มื้อก่อน นางว่าสิมาแวะเอาเกิบนำบ่าวแก้วเนาะ สุดท้ายก็กลับลงไปแล้วก็บ่แวะเอาเกิบซ้ำ นางลืมนางว่า จะออกวิทย์สวรรค์จังได้ส่งมาบอกว่าลืม ทั้งที่ตั้งใจจะขึ้นมาเอาเครื่องก็ลืมเครื่องพี่น้องเอ้ย คักแน่แล้ว สมองนี่จักเหลือส่ำใดแล้วเนาะ ก็เลยว่าสิเมื่อมื้อนี้ เมื่อผู้ใดวันจันทร์ผู้ใดสิเดินทางกลับสวรรค์คือเก่า บ่วันจันทร์กับวันอาทิตย์ตอนแลง เพราะว่าก็มีเวียกคือเก่า ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเดินทางเป็นแนวใด นี่แหละรถคู่ใจของบ่าวแก้ว คันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปเวียกไปงานใส่ประจำวัน เมื่อวานนี้ก็บ่ถือลอตเตอรี่ คันถือก็สิจัดคันใหม่ให้เพิ่นซะ แต่ก็ยังบ่ถือ ตอนนี้ก็สองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย แดดอยู่แต่ก็มันลมแรง ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิฮอดบ้านจักโมงมื้อนี้ ดนแล้วบ่ได้เมื่อทางเข้าบ้านคือสิขี้ฝุ่นว่าซั่น คิดง้ออยู่เด้ ออกทันได้วิทย์หลักสามสิบห้าซ้ำพี่น้องเอ้ย รถก็ยางหัว ก็เลยได้แวะเปลี่ยนยางซ้ำ ขี่มาก็สั่น สั่นกึกๆ คิดว่าเป็นปีศาจเบิ่งรถเพราะว่าตีนแวบ ก็เลยได้แวะซ่อมแปลงซะ โอ้ย จังได๋ซะเนาะ สิฮอดเงินฮอดซานอยู่บ่เนาะ ซื้อเด้อ ซื้อเด้อ นี่เด้อ เลขรถเด้อ ก็บอกเลขมาจากน้องแมลงสิซื้อเลขลาวก่อน ซ่อมรถก่อนพี่น้องเอ้ย เสียเงินอีกแล้ว แห่งก็บ่มีเงินอุกเด้ จะเปลี่ยนยางใหม่พี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิจอดซื่อๆจอดบ่ได้มันหัวใหญ่แฮง ก็เลยได้เปลี่ยนยางใหม่ซะ ใครแต่มันหัวอยู่ในเมืองเนาะคันไปหัวอยู่กลางป่านี่ตายแล้วสิได้จูง แต่แต่หัวใกล้หม้องร้านเขามีร้านซ่อมแปลงแน่ เสียเงินไปอีกแล้วรอบหนึ่ง อีกคำคูณกว่านี้ คนงามกว่านี้ ฮอดบ้านเจ้อำมาลากากีก็บ่เห็นซ้ำ <coughs> สบายดี <laughs> ไปไสแหละ ไปไสแหละนางอำมาลาคนงามนะ
เจ้าอยู่
บ่อยู่
ไม่กินไม่หยำอีกมื้อนี้
มีงานหยังอีกอะนะนะ
กินหมูกระทะ
เอาเกิบมาแว่ให้เพิ่นเพิ่นขึ้นไปเอาเกิบอยู่สวรรค์ขึ้นบัดลงมาเพิ่นบ่เอาเกิบ <laughs> คักนี่ อันขึ้นไปน่ะสิขึ้นไปเอาเกิบว่ะ
จะขี่รถไปทางใดอีก
มีงานอิหยังนี่นะ
บ่มีงานหยังแล้วงานอยาก
<laughs> ซุมแซวอีกแล้ว ประจำ มีซุมมีแซวประจำอยู่นี่นะบ่เคยเงียบเหงา
ลมแห้งบ่อยู่พุ่นนะ
ป้าขี่รถลงมาจนอยากอยากปลิว
เนี่ยฮะก็ลงมาแล้วแว่นี่บ่เด่นนะ
แม่ลงมาแล้วจะ
ป้าตัวลมบ่
บ่ทันได้ฮอดเฮือนจ้ะ
ยังบ่ได้ฮอดเฮือน
ท่านลมมันบ่พัดออกทางเนาะ
ลมหมู่ปฏิโทบ่แก
แฮงแฮงแฮงขี่รถไวหน่อยหนึ่งก็จนอยากเซลง ทางก็เลยว่าค่อยมา
อืม
อืม ก็มาแวะเพิ่นแล้วก็สิออกเมือ ได้มา นางลอยมาบ่ พอซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่พ้อเพิ่นพ้อแต่เอื้อยเพิ่นกับญาติๆเพิ่น เพิ่นสิเตรียมงานเลี้ยงกันมื้อแลง
ผมบอกเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าจ้ะ
มาถ่ากินเด้อ ทำแน่
<laughs> สิจัดงานจักโมง <laughs> ก็มีเวลาสิออกมา
แล้วมันกินแล้วมันยังฆ่าคนบ่แล้ว
เออโอเค
แล้วเว้นเขาก็กินเว้น
โดยโดย
สร้างค่ำแล้วมันก็ค่ำ เขาสวนยังบ่ทันแล้วสวน
อืม พากันปลูกอิหยังคือว่าเฮ็ดสวนบักใหญ่
โอ้ยเลาะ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 
อืม
ทำนั่นแหละมีเบิด
<laughs>
ไปทางแรกนะ
มีแต่สิออกเมือพี่น้องเอ้ย สิออกเมือเรือนพู้นแหละ มาแวะส่งเกิบเพิ่นแล้วก็เจ้าของก็บ่อยู่จักไปเลาะทางใดแหละ ก่อนสิมาก็โทรบอกเพิ่นแล้วว่าสิเอาเกิบมาแวะให้ เห็นแต่เรือนพี่น้องเอ้ย กลับเมือเรือนก่อน ฮอดเรือนฮอดซานฮอดบ้านฮอดช่องแล้ว โอ้ยเฮือนซานก็รกเหือพี่น้องเอ้ย นี่แหละสภาพบ้านนอก งัวก็เกิดลูกพอดี คือสิแม่นไปเกิดลูกใหม่ได้นี่นะงัวคุณพ่อ ได้ลูกน้อยตัวหนึ่ง ยังบ่เห็นเฒ่าพ่ออยู่ว่าถามเฒ่าแม่ว่าลงไปทุ่งนา จะไปเฮ็ดอิสัง ฮอดเรือนแล้วพี่น้องนี่แหละเรือนบ่าวแก้วเด้อไผบ่เคยเห็นก็ สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศสั้นๆส่ำนี้ก่อน ไปหานางอำมาลาก็บ่พ้อซ้ำ ตรงข้ามนี่ก็คือเรือนเสาคันเนาะเรือนแม่น้องหลิง โอ้ยพี่น้องสบายดี